สนับสนุนโดยสิงห์เลมอนโซดาความสดชื่นที่แตกต่าง Dove Intense Repair Shampoo แม้อายุมากขึ้นชีวิตก็มีความสุขเสริมด้วย Ensure Go ที่มี HMB แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา3คนในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่า วอ่ะมาเจอกันแบบนี้นะครับกับเราสามคนผมชนะคุณชิสาและคุณดาวสุภัสรา
ค่ะเวลาเดิมเวลาดีบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3:30
ครับ
อ่ะใครอยู่ไหนทำอะไรอยู่ส่งข้อความมาคุยกันได้ไลน์หน้าจอรวมถึง Facebook แฟนเพจไทยรัฐทีวีนะส่วนตอนนี้เราไม่รอช้านะอัปเดตเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนเผื่อใครจะเดินทาง
ดี
มันต้องเตรียมตัวนะ
ถูกต้องเพราะว่าช่วงนี้ยังฝนตก
คึมมาแล้วบ่ายๆคึมมาแล้วเนี่ย
แถวจตุจักรแถววิภาวดีแถวนี้ครึ้มแล้วนะคะก็น่าจะตกช่วงเย็นๆเวลากลับบ้านอีกเช่นเคย
ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีคำเตือนแล้วก็มีข้อมูลออกมานะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ยฝนมันจะตกที่ไหนบ้างแล้วจะตกไปต่อเนื่องถึงเมื่อไหร่
บอก
โอ้โหเรื่องสารวัตรสิวนี่คือเป็นเรื่องที่ต้องตามยาวนะเพราะมันหลายแง่มุมเหลือเกิน
อ๋อ
ครับ
แล้วรองโจ๊กบอกว่ายังไงก็ไม่รอดแน่นอนตำรวจที่ทำผิดนะคะ
นะครับ อืม
อืม
ใช่ 6:40 น.คุณผู้ชมครับ ไม่ต้องไม่สบายใจสบายใจได้เลยเพราะว่าข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์
เออ
กู้ได้แล้ว
เอาเหรอ
ไม่ต้องรอ2 สัปดาห์2 เดือน3 เดือนอะไรกู้ได้แล้วตำรวจเขาดูกันแล้ว
บัตร Be First Digital AIS Point ยิ่งช็อปออนไลน์ยิ่งได้ AIS Point ใช้แลกสิทธิพิเศษมากมาย บัตร Be First Digital AIS Point สมัครฟรีวันนี้ผ่านโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ
ช่างไม้ไฟฟ้าประปาคาแคร์ช่างแอร์ช่างเหล็กงานเล็กงานใหญ่
ไหนบอกนิดเดียว
มีอีกเยอะ สว่านมือพัมคิน เครื่องเชื่อมพัมคิน สว่านโรตารี่พัมคิน ปั๊มลมพัมคิน เครื่องฉีดน้ำพัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างต้องพัมคิน คุ้ม
เรื่องไอบรรเทาได้ไม่ต้องแอบ เมื่อไอแบบมีเสมหะใช้ไบโซวอน X ออกฤทธิ์2ประการ ละลายเสมหะ ขับเสมหะไบโซวอน X
99 มาแล้ว ได้เวลาเปิดโหมดช็อป ถูกสุดแห่งปี ที่ 99 วันช็อปแห่งปีที่ Shopee มีส่วนลดมูลค่ารวมกว่า 1,000 ล้านบาท 9-11 กันยายนนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
เธอลองตามฟ้าไทยดูไหม ให้ได้รสลงตัวถูกใจ ที่เค็มไม่โดด อร่อยได้ง่าย เปิดใจลองใช้ฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White O2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นไปที่นี่สิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา เปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลย ไม่ว่าจะมาตอนไหน สุขภาพของคุณมั่นใจได้ ไม่ต้องรอถึงเช้า โรงพยาบาลเจ้าพระยา
ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาร์โบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่น ๆ ใช้ชีวิต roller coaster กาแฟอาราบัสสปีด 3 in 1 หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
ผมว่าผมเนี่ยตึงถึงสุดเดินแล้วทนไม่ไหวเงินทั้งเดือนหมดแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เรื่องเงินตึงไม่ไหว ยืมไลน์ง่ายกว่า อนุมัติไวเบิกเงินได้ทันที พิเศษดอกแค่ 9.99%ต่อปี วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100% เคลียร์ Generation ใหม่
เมื่อเกิดอาการกรดไหลย้อน คิดถึงเบลซิดเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหาร ชนิดน้ำนะครับ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาจาก
ไบโอฟาร์ม เพื่อนคู่สุขภาพ
วันนี้แกงจืดถ้วยเดิมจะไม่เหมือนเดิม ด้วยรสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสอง หมูคูณสองฮะ เข้มข้นหมูคูณสอง หวานหอมหมูคูณสอง
คำแรกก็ติดใจ
เข้มข้นหมูคูณสอง
ผสมผสานส่วนเอียวเล้งและคาตัง
ก้อนนี้ต้องมีติดครัว ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
อยากลดนะ แค่2-3 โล
ไม่อยากน้ำหนักขึ้น ชอบกินนะ
แต่มัน
ไม่ได้กินอาหารที่เราชอบ
เดียแนะนำ Fit Meal by Giffarine 1ซองแทน 1 มื้อ ไม่ต้องฝืนชีวิต อิ่ม อร่อย ควบคุมน้ำหนักอย่างมีความสุข
ไออาปาเช่
ยูสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
อยากหา
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ 100% Head and Shoulders
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
มีครีม
ต้องมีแยม
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยดิวเบอรี่คุกกี้
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
สูตรใหม่ plus กว่าเดิม สกอตรังนกแท้รอยัลโก B3 plus plus รังนกและวิตามิน B3 เข้าด้วยกัน สูตรใหม่ สูตร B3 plus ลองเลย
ซื้อสกอตรังนกแท้ รับสแตมป์15 บาท วันนี้ถึง 23 กันยายนนี้ ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาร์โบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
เวลาที่จริงมีความสุข เขาจะคิดต่อยอดในสิ่งที่ทำ เติมความสุขด้วยโฟโมสโกโก้มัลติเกรน โกโก้เข้มข้น แคลเซียมสูง วิตามิน B12 สูง
อร่อย ความสุขต่อยอดความสร้างสรรค์ไม่สิ้นสุดโฟโมสโกโก้มัลติเกรน
ตกเป็นของคุณ
KFC ชิงมรดกผู้พันล้านมีสิทธิ์ได้ทุกคนเพียงซื้อชุดเมนูเริ่มต้นแค่ 99 บาท รับทันทีส่วนลดแบรนด์ดังมูลค่ารวม 2,400 ล้านบาท 24 สิงหาคมถึง 4 ตุลาคมนี้
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม เคลียร์เมนสูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม power factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100% ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Line Pay จากธนาคารกรุงเทพ ครบทุกคุณค่าครบทุกช่วงวัยมีแมวต้องมีโอ ก้าวสู่ปีที่ 63 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Sunsilk Active Infusion
6:47 นาทีมาตามกันต่อนะคดีกำนันนกสารวัตรสิวเนี่ย
ค่ะ
เชือดหกเสือส่งห้องขัง เอี่ยวยิงสารวัตรสิว เอี่ยวยังไงมุมไหนเดี๋ยว